ผัดนะคะผัดจนเครื่องหอมนะคะในเครื่องก็จะมีนะคะ กระเทียมพริกนะคะแล้วก็กะปิกุ้งหวานนะคะ ผัดจนหอมนะคะ ส่วนอันนี้คั่วกลิ้งหมูนะคะ คั่วกลิ้งหมูใกล้เสร็จแล้วนะคะอ่ะไปดูขั้นตอนนี้เลยผัดจนหอม พอกะปิสุกนะคะดูจากสีนะคะกะปิเริ่มจะสุกนะคะแล้วเราก็ใส่เนื้อ หมูเลยนะคะ เราก็ใส่เนื้อหมูเลยใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ ผัดจนหมูสุกนะคะ ผัดจนหมูสุกนะคะ เราก็บีบมะนาวเตรียมไว้ได้เลยค่ะ มาค่ะ มาดูนะคะ ผัดจนหมูสุกเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมาก เพราะเราใช้กะปิกุ้งหวานนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ ผัดจนหมูสุกหมูเด้งเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าว่าเราใส่เครื่องปรุงลงไป ความอร่อย มันจะไม่นัวเท่ากับเราผัดสุกก่อนนะคะ อันนี้คือคั่วกลิ้งหมูนะคะคั่วกลิ้งหมู แห้งๆนะคะ ถือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยของคั่วกลิ้งหมูนะคะไม่ยากนะคะแต่ละเมนูนะคะ ทำง่ายๆสูตรสไตล์ครูหนึ่งเองค่ะสูตรของเราเราชอบแบบไหนทำแบบนั้นเลยมีอะไรในครัวหยิบมาทำได้หมดเลยทุกเมนูนะคะ ดีไซน์เองดัดแปลงเองตามที่เราชอบได้เลยค่ะเพราะรสชาติคือเราทานเอง เห็นยังคะเริ่มเด้งแล้วนะคะตอนนี้หมูเริ่มจะสุกแล้วนะ ให้หมูสุกให้ดีค่ะ เพราะเดี๋ยวพอลงหน่อไม้ลงไปเดี๋ยวมาถ้าหมูไม่สุกมันก็จะไม่สุกนะคะ จะกลายเป็นว่าทานหมูไม่สุกไปนะคะ และก็การเก็บจะได้เก็บไว้ได้ นานนะคะ ทำเสร็จเอาไปเข้าฟรีซได้เลยนะคะเก็บไว้ได้ทานได้หลายวันนะคะแล้วก็เอามาอุ่นรสชาติก็จะคงเดิมนะคะ โอเค อ่าเราหมูสุกแล้วเราก็ใส่หน่อไม้เลย หน่อไม้อย่าเอาน้ำลงไปนะคะ เพราะมันจะทำให้ในผัดเราน้ำจะเยอะมากถ้าเป็นคนที่ชอบทานน้ำในผัดเยอะใส่ได้แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ ผัด ที่มีน้ำเยอะๆก็อย่าเอาน้ำลงไปนะคะ จะทำให้เพราะเดี๋ยวน้ำในเนื้อหมูก็จะออก นี้นะคะ signature ของทางร้านนะคะที่ทำให้ กับข้าวของครูหนึ่งอาหารของครูหนึ่งอร่อยนะคะ เพราะเราใส่กะปิกุ้งหวานนะคะทำได้หลากหลายเมนูมากนะคะ ผัดให้ทั่วนะคะ ผัดให้ทั่วนะคะแล้วก็ จะตามด้วยเครื่องปรุงนะคะอันนี้จะเป็นน้ำน้ำตาลปี๊บนะคะ การที่ทาคุณหนึ่งใส่น้ำตาลปี๊บเพราะต้องการความเข้มข้นของอาหารนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ทำสูตรดั้งเดิมสูตรโบราณนะคะ น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้แต่ถ้าน้ำตาลปี๊บความเข้มข้นมันจะเกิดกว่านะ ดูกับ signature ของทางร้านเลยค่ะ signature ของทางร้านมีอะไรบ้างคะ signature ของทางร้านที่ทำ กะปิสตอคือ อันนี้เลยค่ะ กะปิกุ้งหวานนะคะ เอามา แล้วเรามาดูขั้นตอนผัดให้ทั่วนะคะให้น้ำตาลปี๊บ ละลายนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทั้งหน่อไม้แล้วก็หมูนะคะ ส่วนสตอกับแครอทเราจะใส่หลังสุดนะคะ เพราะถ้าไม่นั้นสตอมันจะนิ่มเหี่ยวมันไม่อร่อยกันนะคะ โรยน้ำตาลทรายนิดหนึ่ง ต้องการสีนิดนึงนะคะ ต้องการสีนิดนึงโดยใช้ซีอิ๊วดำ ต้องการสีนิดนะคะคุณหนึ่งอยากได้สีให้มันเข้มนิดนึง ก็เลยใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะเราไม่ได้ทำราดหน้าหรือผัดซีอิ๊วนะคะ แต่ต้องการสีให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะ มันดูน่าทานขึ้นนะคะ เห็นยังคะนี่ขนาดไม่ใส่น้ำหน่อไม้นะคะน้ำมันก็จะออกไปเองค่ะในเนื้อหมู น้ำจากหมูนะคะแล้วก็น้ำจาก ที่มันชุ่มอยู่ในหน่อไม้นะคะก็จะออกมาเองเราไม่ต้องเอาน้ำลงไปใส่เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะถ้ายิ่งใส่เข้าไปอีกกลายเป็นว่าทะเลผักค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็ใส่แครอทลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เห็นยังคะตอนนี้ก็น้ำเยอะมากแล้วนะคะ โอเคขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะเป็น signature ของกะปิสตอหน่อไม้เลยนะคะนี่คือที่ขาดไม่ได้คือหน่อสตอนะคะเห็นยังคะ อืม ใส่เสร็จ คนไปคนมาแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ผัดหมูกะปิสตอหน่อไม้เรียบร้อยแล้วค่ะฝากไว้ด้วยนะคะแถมยังมีคั่วกลิ้งแห้งๆให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ อร่อยด้วยกะปิกุ้งหวานของครูหนึ่งนะคะอุดหนุนกันด้วยค่ะกระปุกละเก้าสิบบาทเท่านั้น